กราบทักทายสบายดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวคำ บ้านนา คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้อง
มันมันมาหน้าอีกแล้ว
ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อที่บ่ได้ลงคลิปต่อเนื่องหลายวันแล้วมาบ้านก็เลยบ่มีเวลาเนาะมาแต่แล่นนู่นแล่นนี่ แล้วก็เอาหลานไปโรง
แม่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 
โรงพยาบาลแน่เนาะ
ใครมาละ
ไปคลอดลูกพี่น้อง เดี๋ยวไปรับเบิ่งรับชมกันเด้อจ้าเด้อว่าสิพากันไปทางใดเนาะ
แม่แม่ใจใครมาละ
อืม แม่แม่ใครมาอยู่ ประเทศลาวเขาบ่ได้เว้าแนวนั้นแหละผู้ใดมา
ขายมาด้วย
เออ จ้ะ
กางเกงในรวมบ่ลูก อืมขอนี้ลงนี่
เนี่ย เนี่ยฉันเสือ
อืม
เออ
มื้อนี้ออกงานเด้อพี่น้องเด้อ งานใส่บาตร
ของงานเสีย
ไปใส่บาตรทำบุญ
ไม่ใช่แบบอย่างบุญ
ฉลอง ขึ้นปีใหม่พี่น้องเอ้ย อืม ใช้ทาน
นี่แหละพี่น้องบ้านนอกบ้านนา ไปจั่งซี้ล่ะ
มาแล้ว
แล้ว ฮะ
ถ้าเธอบอก
แกะเขาบ่
เออ
ฮะ มันมาทำไมตรงนี้วะ
เอามาอยู่ตรงนี้ยังไงอ่ะแม่
อืม
จะต้องไปตีเสร็จแล้วเดี๋ยวว่าต้องอยู่ตรงยังไงอ่ะ
อืม
แม่แม่ไปอยู่ตรงนี้ยังไงอ่ะแม่
มาสิ นี่ไง
มีแม่อยู่ตรงนี้ยังไงอ่ะลูกตรงนู้นอ่ะแม่ ไม่มีเสียเป็นอะไรอ่ะแม่
ฮะ
แบ้เพิ่น
นอนแม่อยู่ตรงนู้น
บ่แม่น
ปวดอะไร
มันหาหาลูกมัน
แบ้เราบ่เห็นเลย
อะไร
อืม อะไร อะไร
มันจะได้เสียงแม่ทำไม
มานี่มานี่ นี่นี่
รักน้องเจ็บนะแม่ ไม่ห้ามนะแม่
มาอยู่บ้านแล้วเด้อพี่น้อง
อยู่ว่าแต่ละละ
อืม มาอยู่บ้านได้สองสามมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นบ่จะบ่ได้ลงคลิปลง อิหยัง หน่อไม้ก็ตัวนี้ซึ่งสิมีอีกเที่ยวทุ่ม มาแท้นี่บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา สวยงาม
เห็นบ่พี่น้อง ก็สิฮอดในบ้านแล้วเด้
บรรยากาศดีดี
ก็สิเข้าในบ้านก็สิเห็นบ้านคนเลยเด้
มันจะต่อได้ไหม
โอ้ยกระลงข้างล่างนี่แหละ
มันจะต่อไม่ได้
ลงไปข้างล่างนั่นเฮ้ยหัน โอ้ย อืมกินมาอีกก็ดีพอก็ดี
แม่ลูกเอ๋
ไหน อืมมันก็จะพูดแท้
ลูกแป๊บเนี่ย
โอ้ย จะได้กัดเนาะ
ลูกแป๊บแดง
อืม
แม่ลูกแป๊บ แม่ลูกแป๊บสี
อืม อืม ตกขนาด ตกขนาดนี้ขนาด
แม่ที่อยู่เลยอ่ะแม่
อืม
แม่โกตรงตรงนั่นน่ะ มันจะ ไม่ควรเชื่อเลยอ่ะแม่ ที่อยู่
บ้านนั้นหิวนอนนี่สี่ห้าคืนนี่ อันนั้นคืนเดียวนอนสี่ห้าคืนยังบ่อิ่มนะ
โอ้ย
อืมเอานอนเป็นไง ตานี่คือหนักเลย ยัง
ทา สมาติยามิ ตุติยัมปี
โอ้ ย
อิมานิ
แม่แบบ ว่าแล้วพ่อเตรียมนอนด้วย
ปัญจสิกขาปทา
มานอนแนวนอนด้วย
สมาติยามิ ตาติยัมปี อิมานิปัญจสิกขาปทา
พ่อพ่อมองหาพ่อพาด้วย
สมาติยามิ
เอออย่าเป่าลูก
มองหาพ่อด้วย
อ้าวอันนี้เปีย
นี่
ขันตักบาตรไทมันด้วยกัน
ตักบาตรเด้อพี่น้องเด้อ
ของทาน
รีบไปขึ้น
ไทยมียังจัดแจงเอามาใส่
โอ้เบิ่ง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 ลูกเบิ่ง เบิ่งนะพอสิถ่ายดีๆเนี่ยโอ้ย
ไปยืน
ฮะ
ไปยืนถ่ายข้างล่าง
เขาก็สิไปไสบัด
อุ้ยลูกกู
เจ็บบ่คำน้อย
ไปนุ้ย
อ่ะแล้วเบิดแล้วบ่บาดนี้ คันว่าแล้วเตรียมพร้อมเบิดแล้วก็ย่อขันบาทไผมันเด้อสิพระถวายขันบาทเด้อบัดนี้เด้อ
สิไปไสบ่าว
เออ ถวายถวาย
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
มันจะขึ้นไหนไหมพ่อ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
ใต้เทียน
สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
เบิ่งนะลูกนะเออคือไป
สัมมา สัมพุทธัสสะ สาธุสาธุ พวกขน้อยทั้งหลาย ทั้งหญิงชายใหญ่น้อย บ่มีใจเจ็บป่วยหมดมัว ย่อขอบข้าวใส่หัวทานทอด ใจเกลียงปลอดใจดี ขอเชิญนางธรณีมาเตรียมจือ มาสื่อไว้ทุกคน เชิญถึงนายกุมพลกุมพันทั้งสี่
ว่า
ทุกที่เท่าและยิงพล ขอจงเชิญลงมานิยม แห่งของท่านพุงกา ในภพนี้ภพหน้า ขอให้ได้
อืม
บีบเขาอันน่ะ
เข้าสู่เวียงแก้วนิรพาน นั่นเถิด
ชี้เจ้าภาพด้วยนี่ได้พี่น้อง
สุทินัง วัตตมีทานัง ทานังมี ปาริสุทัง อาสาขยาวัง
อืม
นิพพานา จักตังโหตุ
โอ้ ไม่อยากเข้าไปไม่อยากเข้าไป
ตุเตยัมปี
มันมันบ่ติดนะ
สุทินัง วัตตมีทานัง ทานังมี ปริสุทัง อาสาขยาวัง นิพพานา จักตังโหตุ อาณาคเต กาเล
อย่าเป่าเทียนพอได้เหมือน Happy Birthday
วัตถุทาน ที่พวกมุขน้อย
อืม
ได้ดีแล้ว ขอจงเป็นวัตถุทาน
เออ
อันที่บริสุทธิ์ ถึงแห่งความสิ้นไป
อย่าลูก
ในอวตารกิเลส และเครื่องดองสันดาน ขอจงถึง ถึงพระนิพพาน ในอนาคต จากการเบื้องหน้านั้นเถิด อิมานิ มะยังพันเต
อย่าลูก
มัตตกาปัตตานิ ปินดาปัตตานิ สาปริวลานิ ภิกขุสังกัสสะ โอนุสยามะ ส ธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มัตตกาภัตตานิ วินดาปตานิ
หืม
สาปริวลานิ
เออเออ
ปฏิคันหาตุ อัมมหากัง ทีขลตัง
นั่งดีๆนั่งดีๆยุ่มไว้
หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ พวกขน้อยทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ข้าวบิณฑบาตและภัตตาหาร กับทั้งเครื่องบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้
นั่งดีๆลูก
ให้แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
Happy birthday ลูกกูแน่นอนเว้ย
จงหา ภัตตาหาร กับทั้งเครื่องบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าน้อยทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุขแก่พวกข้าน้อยทั้งหลาย สิ้นกาลนานเถิน อีกประการหนึ่ง จะขออุทิศ ไปให้แม่เสียน และแม่กอง
นั่งดีๆนะโอ
แม่มัน
้
จงมารับเอา
ยจะแม่นสาดลูกกูเนาะ
พ่อ
พ่อ
ส่วนบุญกุศล
ฮะ
ญาติและพี่น้อง
ฮะ
ช่วยนะ
ได้อุทิศไปให้นี
น้องบ่เคยนั่ง้ เออ
ขอจงได้
บ่ท่าแล้วน้องจังดื้อเนาะ
เหมือนดังต้นได้เฮ็ดเอง
ผู้ใดล่ะ
ก็ขาเถิด
เออ
อีกประการหนึ่ง
ผู้ใด
พวกขน้อยทั้งหลาย ขอเดชะ
ฮะ
กุศล ผลบุญทั้งหลาย
ไฟไหม้
ที่ได้เฮ็ดลงแล้ว
ไม่อะไรนะ
ไฟไหม้
ด้วยกายวาจาและใจ
เออ
เก่งเหี่ยวโอ้ย
เป็นต้นว่า
ดึงดีๆอย่าอายเขาอาย
ให้ทานรักษาศีล
จะไปเข้า
ได้เจริญเมตตาภาวนา ได้สละละพัง พุทธธรรมเทศนา และได้กระทำวัดสกรมาแนวแนวนั้น
ทั่วเช้านี่แม่นบ่
ขอจงเป็นอุปนิสัย ต่อเนื่องถึงทางพระนิพพานถ้าการจำเป็น ยังบ่ได้ถึงแล้ว เนื่องจากเวียนว่ายตายเกิด ในชาติภพใดๆก็ดี ขอให้พวกข้าน้อย พ้นจากสัพพทุกข์ทั้งปวง ขึ้นชื่อว่า
ชื่อว่า
ความเข็ญใจ ให้ทรัพย์อัปปัญญา ในชาตินี้
ฮั่นน่ะฮั่นน่ะฮั่นน่ะ
ขอจะได้มีเลย
เอ้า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 
ก็ข้าเถิน
มามาจังได๋ได้ลูกอม
สาธุ สาธุ สาธุ
ให้น้องไปนั่งเจ้ากินบ่เจ้า
ปริสุทโธ
กินบ่ ถ้าเจ้าบ่กินเอาให้น้องเด้อ
อานุโมทามิ
นั่งดีๆนั่งดีๆ
วิปติปตังปฏิคนานังอาวุจมะ ทุติยมปีวิปติปตังปฏิคนานังอาวุจมะ
ได้ลูกมีอันเดียวโอ้ยบ่ได้ใช่ไหม
ตาติยมปีปฏิปตังปฏิคนานังอาวุจมะ
เออเอามานะมันบอกว่าเอามานะมันบอกว่า
อ่าอันนี้ก็เวลาก็คือต้องว่ายังหลายสมควรอยู่เนาะราธนาเทศและฟังเทศก่อนจังใดอันสูตรมงคลอ่าให้แก่เจ้าภาพศรัทธาเนาะฉลองเทศฉลองอันศรัทธาก่อนเด้อ่าอาราธนาเทศสาที่
เออ
สาธุสาธุภมาจาโลกาธิปติคหปต
นิมนต์พระอาจารย์ผู้ทอด อ่าคำให้เอาเทศนา
นี่เด้อเนี่ย
ิ สันทริอันติวนังอัญญาจถาสันติขาสตาปรัตถาสัตตุกาทิเสตุขมังอนุกัมปิมังปาจา
ให้แก่ญาติโยม เจ้าญาติโยมได้ ผู้ศีลผู้ธรรม
ก็ตั้งใจฟังธรรมะโดยความเคารพไม่ออกเลยนะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะ
เดี๋ยวเราจะไป
บ่บ่บ่ข้อยสิย่างออกนอก
มื้อนี้ก็เป็นปีใหม่เนาะบอกไม่ออกอ่าปีสองพันยี่สิบสี่แล้วได้ไม่ออกเลย
ฮึ เว้าลาวนี่ล่ะ
อ่าอยากได้ของขวัญปีใหม่อยู่บ่
บ่
อยากได้เนาะของขวัญปีใหม่ก็บ่มีหยังไม่ออกเอ้ยเออของขวัญปีใหม่ก็คือความแก่นี่นะ <laughs> เห็นบ่แก่บ่มื้อนี้
บ่จ้ะ
แก่แก่กว่าเก่าได้เนาะเออปีผ่านไปปีเก่าผ่านไปปีใหม่เยือนมาก็แสดงว่าอายุเฮามันสั้นลงกว่าเก่าแม่นบ่แม่ออก
แม่นนั่นแหละ
นั่นแหละเอออายุเฮามันสั้นลงกว่าเก่าเด้
โดย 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 ข้าน้อย
เออ เออเพราะฉะนั้นแล้วน้องบอกไม่ออกการใช้ชีวิตเฮาบ่ควรสิประมาทเด้อนะบ่ควรสิประมาทนะเออควรสิมีสติใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์นะเออชีวิตนี่ที่ปีที่ผ่านมาบอกไม่ออกนะเฮาลองพิจารณาเบิ่งอันใดที่มันบ่ดีบ่งามอืมแม่นบ่เฮาลองสั่งซาเบิ่งอันใดมันบ่ดีบ่งามเฮาควรสิถิ่มไปเด้บ่ควรสิถือเอาไว้นำเพื่อนบอกไม่ออก
ฮะไปอยู่กับไผล่ะข้างนอก
หลายคนต่อหลายคนที่เฮาต้องการอยากได้สิ่งที่มันมันดีๆ
เจ้าอยู่กับไผข้างนอก ไปเจ้าสิไปตีเขาเจ้านั่นนี่ไปเจ้า
เออ ปีใหม่ทุกคนอยากได้สิ่งที่ใหม่ๆอยากได้สิ่งที่มันดีๆเข้ามาในชีวิตแม่นบ่แม่ออกแม่นบ่เออแล้วบัดนี้เฮาก็ลองพิจารณาเบิ่งอ่าเฮาบัดนี้ว่าสิ่งใดมันบ่ดีบ่งามเฮาก็ถิ่มไปนำความเก่าหั่นแหละนำปีเก่าหั่นแหละนะถ้าเฮาบ่ถิ่มนะแม่ออกเว้ยถ้าเฮาบ่ถิ่มมันก็สิติดตามเฮาไปเด้แม่ออกเว้ยปีปีหลายปีแต่ละปีอ่านะสมมุติว่าเฮาอายุจักปีจังซี่นะตอนนี้เฮาอายุสามสิบ สี่สิบปีอ่าสิ่งที่เฮาเป็นอยู่พฤติกรรมต่างๆนะเฮาบ่ถิ่มเนาะเฮาบ่ถิ่มมันก็สิติดมาเรื่อยๆปีเก่าก็คือปีใหม่ปีใหม่ก็คือปีเก่าจังซั่นล่ะมันก็บ่ต่างกันเนาะ
บ่อยู่กับไผแล้วลูก มันสิไปอยู่กับไผล่ะข้างนอก
เพราะฉะนั้นคันเฮาอยากให้ได้สิ่งใหม่ๆเฮาก็ควรสิเปลี่ยนเด้อแม่
นัดคือเข้ามาแล้วว่า เออ ไปอยู่กับไผ
ดับแล้ว แล้วก็ควรสิเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนใหม่
แม่น
ตั้งจิตตั้งใจใหม่ให้มันได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาเนาะ
เนี่ยผมดู
เออมื้อนี้เฮาก็พากันเฮ็ดบุญเนาะโดยที่มีเจ้าภาพก็คือยายรุ่นเพิ่นเนาะ พ่อใหญ่ย่างเนาะ แล้วก็พร้อมด้วยญาติพี่น้องที่ได้พากันเฮ็ดบุญทำทาน ฉลองหรือว่าต้อนรับปีใหม่เพื่ออยากได้ความเป็นสิริมงคลนะบางท่านบางคนก็พากันไปสูตรมนต์ข้ามปีเนาะบอกไม่ออกพากันไปอยู่บ่ นะ บางคนก็สิไปฉลองเนาะ ไปฉลองนะ อ่าก็คือเอาสร้างความเป็นสิริมงคลได้หมอกไม่ออกเลยสร้างความเป็นสิริมงคลให้เฮาเอง ไปสูตรมนต์สาธยายทำไหว้พระนั่งสมาธินำครูบาอาจารย์ ก็ถือว่าเฮาสร้างความเป็นมงคลให้ตัวเอง
มาได้แล้วมั้งปัน
นะ ในการที่เอิ้นว่า
คลิปนี้ก็สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เด้อจ้าเด้
ปีเก่า แล้วก็ต้อนรับปีใหม่
อ ก่อนจะเข้ามารับเบิ่งรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
มื้อนี้เนาะของไม่ออกได้มาเฮ็ดบุญทำทานได้มาให้ทานนะ
ช่องสาวคำบ้านนานี่เด้อจ้าเด้อ ไปแล้วจ้าเดี๋ยวไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ากราบคำว่าสบายดี
อ่า ก็เป็นเป็น